ครับนี่นะช่วงเย็นนะครับ ก็ช่วง4 โมงเย็นนะครับ ก็คนก็มาเรื่อยๆครับ หลายๆคนถามนะครับว่าวันนี้เยอะไหม คนที่มานั่งรอเยอะไหมนะครับ ทางเพจนะครับ ไม่สามารถตอบได้จริงๆนะครับ บางวันลูกค้ามารถคันเดียวนั่งรถมาด้วยกัน 3 4 5 คนนะครับ บางวันรถคันเดียวนั่งรถมา1คนนะครับ ขับรถมาเองนะครับ ขึ้นแล้วแต่ละวันนะครับ ว่าจะเยอะจะน้อยมากมายเพียงใดนะครับ ทางเพจบอกไม่ถูกจริงๆนะครับ ครับ แล้วก็มีประเด็นในเรื่องของการจองคิวนะครับ หลายคนถามจองคิวได้ไหม ล็อกคิวไว้ให้ได้ไหมนะครับ ทางเพจนะครับ ทางตำหนักบ้านหมอปุญนะครับ ไม่ได้รับจองคิวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีสิทธิพิเศษนะครับ ให้แก่ผู้ใดนะครับ เพราะว่าทุกคนล้วนมาด้วยความหวังนะครับ มาด้วยความ เฝ้ารอเฝ้าคอยนะครับ หลายคนมาจากที่ไกลๆนะครับ เราก็ให้มานั่งรอนะครับ ทุกๆคนนั่งรอเหมือนกันนะครับ แล้วทุกอย่างขึ้นอยู่ไปกับตามดวงด้วยเนาะบางคนมาได้นั่งรอแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้สักเลยนะครับ แล้วแต่วันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ครับผม บ่าย 3นะครับ จะบ่าย 4แล้วนะครับ ทุกคนมาเรื่อยๆจริงๆนะครับ ทางเราบอกไม่ถูกนะครับ ว่าจะ คนเยอะคนน้อยมาก น้อยเพียงใดนะครับ เราตอบไม่ได้นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ